สามหกทำไปยัง ยังนะ โอเค งั้นเราลองทบทวนโจทย์ด้วยข้อ สามสิบหก ครับผม ดูตัวอย่างโจทย์ข้อ สามสิบหก ครับ เขาบอกว่า วัตถุหนึ่งเนี่ยนะครับ เร่งจากหยุดนิ่งด้วยความเร่ง สองจุดห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ เมื่อเคลื่อนที่ได้ ยี่สิบ เมตร จะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความหน่วง สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสองจนหยุด เขาบอกเขาบอกว่าวัตถุคันนี้วัตถุอันเนี้ยนะครับนะเริ่มสตาร์ทเลยเนี่ยผมเรียกว่าเริ่มวิเคราะห์ครั้งแรกคือตอนที่อยู่ณจุด A เนี่ยเริ่มแล้วจากหยุดนิ่งครับผมนะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร่งค่าค่าหนึ่งผมตั้งชื่อความเร่งตรงนี้ว่าเป็น เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองปรากฏว่ารถยนต์คันนี้ก็วิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆปรากฏว่าขยับไปได้แล้วเป็นระยะทางจากจุด A ออกไปเนี่ยยี่สิบ เมตรครับก็คงมาอยู่ณตำแหน่ง B ระยะจาก A ถึง B เนี่ยคือ ยี่สิบ เมตรครับมาถึงจุด B ก็คงมีค่าความเร็วค่าค่าหนึ่งแหละผมไม่รู้เท่าไหร่ตั้งชื่อเป็น วี บี แล้วกันเป็นความเร็วของวัตถุขณะผ่านจุด B แต่พอหลังจากจุด B แล้วปรากฏว่ารถยนต์ขอโทษวัตถุคันวัตถุอันเนี้ยวิ่งด้วยความหน่วงความหน่วงคือความเร่งที่มีทิศตรงข้ามกับความเร็วครับความเร็วตอนจุด B เนี่ยไปทางด้านขวามือใช่ไหมครับนะความหน่วงก็คือความเร่งที่มาทางด้าน ซ้ายมืออย่างนี้เลยครับตัว A A ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น เอ สอง ครับ เอ สอง ตัวนี้ก็คือ สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับมาทางซ้ายมือก็วิ่งช้าลงช้าลงช้าลงเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดนิ่งครับผมให้ไปหยุดนิ่งณจุด C ครับเริ่มมาถึงจุด C ก็หยุดนิ่งแล้วก็คงจบการเดินทางนะครับ เอ่อสิ่งที่คุณเห็นข้อนี้เนี่ยเขาพัฒนามาจาก A ถึง B เอ้ย A ถึง C เนี่ยนะครับนะสิ่งที่ได้แน่ๆคือคุณไม่สามารถใช้สูตรห้าสูตรในการวิเคราะห์จาก A ได้ถึง C โดยตรงเพราะความเร่งไม่คงที่โอเคไหมเรามันมีความเร่งคงที่อยู่สองช่วงครับช่วง เอ หนึ่ง ก็คือความเร่งจากจุด A ถึงจุด B ความเร่งคงที่ช่วงที่สองคือช่วง เอ สอง ครับจาก B ถึง C โอเคนะสิ่งที่เราได้ก็คืออย่างนี้ครับจาก A ถึง B เนี่ยนะครับเราแบ่งช่วงในการวิเคราะห์แล้วจาก A ถึง B เนี่ยเคลื่อนที่แล้วผมให้มันเคลื่อนที่ไปเนี่ยมีการกระจัดผมตั้งชื่อการกระจัดในช่วงเนี้ยว่าค่าเป็น เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง คือการกระจัดจาก A ถึง B ซึ่งบังเอิญผมทราบด้วยคือ ยี่สิบ เมตรเท่ากับระยะที่โจทย์บอกมานั่นแหละ โอเคนะอันที่สองครับจาก B ถึง C ก็มีการกระจัดอยู่ค่าค่าหนึ่งครับเท่ากับ เอส สอง นะครับนะนี่คือการกระจัดในช่วงจาก B ถึง C ครับ และช่วงจาก A ถึง B เนี่ยใช้เวลาในการเดินทางก็คือ ที หนึ่ง ครับ ช่วงจาก B ถึง C ใช้ระยะเวลาในการเดินทางคือ ที สอง มี ที หนึ่ง แล้วก็ ที สอง นะ ที หนึ่ง กับ ที สอง เท่าไหร่ไม่รู้นะครับนะ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เท่าไหร่ไม่รู้ คุณลองมาดูคำถามของโจทย์นะ คำถามข้อที่หนึ่งเลยเนี่ย โจทย์ต้องการทราบว่าเฮ้ยใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ ตั้งแต่จากจุด A คือหยุดนิ่งแล้วไปหยุดนิ่งที่จุด C อีกครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ พูดง่ายๆก็คือโจทย์ให้เราหาเวลาในการเดินทางจาก A ถึง C แต่อย่างที่เราทราบครับคิดตรงๆไม่ได้ครับ ต้องแบ่งเป็นสองส่วนครับ A ถึง B B ถึง C A ถึง B ใช้เวลาไป ที หนึ่ง B ถึง C ใช้เวลาอีกเป็น ที สอง จับบวกกันกลายเป็นเวลาทั้งหมดที่ใช้ในการเดินทาง เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องไปหา ที หนึ่ง และ ที สอง โอเคนะ ว่าเป็นเท่าไหร่ คำถามข้อที่สองถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่จาก A ถึง C เลยครับ เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ ระยะทางที่ว่าตรงนี้ก็คงเป็นระยะจาก A ถึง C อย่างที่บอกครับมันก็วิเคราะห์ทีเดียวไม่ได้ เพราะความเร่งไม่คงที่ ผมก็บอกเอาช่วงที่ความเร่งคงที่สองช่วงแล้วกัน ก็คือช่วงแรกการกระจัดเป็น เอส หนึ่ง ช่วงที่สองคือการกระจัดเป็น เอส สอง เอส หนึ่ง เนี่ยคือ ยี่สิบ แน่ๆ ถ้าเกิดนักเรียนไปรู้ เอส สอง มาอีกตัวหนึ่ง นักเรียนก็สามารถตอบได้ทั้งหมดเลย จริงไหม เราหาแค่สองค่าคือ หา เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เออต้องหา ที หนึ่ง กับ ที สอง แล้วก็หา เอส สอง ทุกอย่างก็จบแล้ว โอเคนะ เคลียร์นะ ผมเริ่มต้นค่อยๆทำการวิเคราะห์แล้วไล่ออกมาครับ ค่อยๆไล่ออกมาทำการวิเคราะห์ทีละส่วนทีละส่วนครับ เริ่มต้นเลยนะ ทำเหมือนทุกครั้งแหละครับนะวิเคราะห์ในช่วงแรกก่อนเลยจาก A ถึง B ครับ วิเคราะห์วัตถุในช่วงแรกครับจาก A ถึง B นะจุด A คือจุดเริ่มต้นจุด B คือจุดปลายครับช่วงแรกครับผมรู้อะไรบ้างครับในช่วงนี้หนึ่งผมรู้ความเร็วณจุด A ซึ่งเป็นความเร็วณจุดเริ่มต้นวิเคราะห์เป็นศูนย์ครับสองผมรู้ความเร่ง A ครับ A ตรงนี้คือ สองจุดห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองโอเคไหมสามครับผมรู้ การกระจัดครับการกระจัดคือ เอส หนึ่ง คือ ยี่สิบ เมตรครับ รู้ U รู้ A รู้ S เป้าหมายของผมผมอยากได้ช่วงเวลา ที หนึ่ง และผมบอกเลยนะผมแอบไปคิดมาหน่อยๆแล้วบอกว่าถ้าเกิดนักเรียนไม่รู้ วี บี นักเรียนก็จะทำในช่วงที่สองต่อไม่ได้ ดังนั้นนอกจากในช่วงที่หนึ่งเป้าหมายคือหาที่หนึ่งแล้วยังต้องหา วี บี ด้วยโอเคไหมยังต้องหา วี บี ด้วยเพราะฉะนั้นผมเริ่มหาก่อนเลยหาเวลาคือตัว T ครับ รู้ U รู้ A รู้ S หา T ซึ่งก็คือ ที หนึ่ง นั่นเองใช้ S เท่ากับ U T บวกเศษหนึ่งส่วนสอง A T กำลังสองครับขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบ S ก็คือยี่สิบเมตรไปทางด้านขวามือครับเป็นบวกยี่สิบ U ความเร็วต้นเป็นศูนย์ ศูนย์คูณด้วยเวลาก็คือศูนย์ครับ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองความเร่ง A A คือ A หนึ่ง สองจุดห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองทางขวาทางบวกครับใส่เป็นบวก สองจุดห้า นะครับคูณด้วยเวลาที่ใช้ยกกำลังสองเวลาคือ ที หนึ่ง อ่ะ ที หนึ่ง นะยกกำลังสองครับ นะตัวนี้ก็เป็นศูนย์ไปนะดังนั้นออกมา สองจุดห้า ส่วนสองผมย้ายสองขึ้นไปคูณเอา สองจุดห้า ลงไปหารนะครับนะจะได้ ที หนึ่ง ยกกำลังสองเนี่ยคือยี่สิบคูณด้วยสองหารด้วย สองจุดห้า ซึ่งออกมา ที หนึ่ง ยกกำลังสองคือสิบหกนะครับ ที หนึ่ง เท่ากับสี่วินาที ที หนึ่ง คือสี่วินาทีนี่คือข้อที่หนึ่งผ่านไป นะ ใช้เวลาในการเดินทางช่วงเวลา ที หนึ่ง ตัวเนี้ยเท่ากับ สี่ วินาที สี่วินาทีนะครับผ่านไปนะผ่านไปแล้วนะต่อครับหา วี บี นะครับหา วี บี ซึ่งเป็นความเร็วณจุดปลายของช่วงนี้แหละ นะหาความเร็วปลายนั่นเองครับนะบังเอิญจริงๆแล้วผมควรจะใช้ U A แล้วก็ S นะแต่ผมยกกำลังสองที่เกียจไปใช้มันคือสมการที่ห้าใช่ไหมหา V เอางี้แล้วกัน จริงๆแล้วผมผมมั่นใจมากเลยว่าผมคิดเลขถูกอะ ที หนึ่ง ผมรู้ครับ คือสี่โอเคไหมครับนะ ที หนึ่ง คือช่วงเวลาที่ใช้ระหว่าง A ถึง B เพราะฉะนั้นผมเลือกที่จะใช้สมการ V เท่ากับ U บวก A T สวยงามกว่าครับ V เท่ากับ U บวก A T V เป็นความเร็วณจุดปลายของการวิเคราะห์วันนี้คือ วี บี ครับเพราะเราเริ่มวิเคราะห์จาก A ถึง B V ปลายคือ วี บี U ความเร็วต้นครับหยุดนิ่งเป็นศูนย์ครับบวกด้วย A ความเร่ง สองจุดห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองไปทางด้านขวามือครับไปทางด้านบวกครับ สองจุดห้า ครับแล้วคูณด้วยเวลา t กำลังสอง t ก็คือสี่ครับยกกำลังสอง นะก็กลายไปเลยครับเป็น วี บี เท่ากับสี่กำลังสองคือ สิบหก สิบหกคูณด้วย สองจุดห้า เท่าไหร่อะเนี่ย ฮะ สี่สิบ เมตรต่อเอ้ยทีเฉยๆ ขอโทษขอโทษทีกำลังสองใครเขียนวะเนี่ย ฮะทีเฉยๆเห็นไหมเนี่ย สี่โอเคไหม นะนะเอ้ยเบลอเบลอสี่ สี่คูณด้วย สองจุดห้า เป็น สิบ เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นผมได้ความเร็วของวัตถุขณะวิ่งผ่านจุด B มาแล้ว วี บี ตรงนี้คือ สิบ เมตรต่อวินาที สิบ เมตรต่อวินาทีครับได้ความเร็วขณะวิ่งผ่านจุด B มาเสร็จเรียบร้อยละเคลียร์นะผ่านแล้วนะครับนะ โอเคครับ ต่อเลยนะต่อเลยนะครับนะ หลังจากที่เราได้ตรงส่วนนี้แล้วนี่คือวิเคราะห์จาก A ถึง B ต่อมานะครับนะจาก B ถึง C ครับ นะข้อมูลชุดแรกที่เราได้มาแล้วนะครับคือ ที หนึ่ง นะเหลือ เอส สอง กับ ที สอง วิเคราะห์ต่อเลยครับจาก B ถึง C เมื่อกี้เนี่ย B คือช่วง ที่ช่วงแรกเนี่ย B คือจุดปลายนะแต่ตอนนี้เนี่ยช่วงหลังเนี่ย B คือจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นความเร็วต้นหมายถึงความเร็วณจุด B ซึ่งผมทราบมาแล้วจากการหามาเมื่อกี้คือ สิบ เมตรต่อวินาทีโอเคไหมรู้อยู่ครับรู้ความเร่งด้วย A A ก็คือตัวหลังนะครับ เอ สอง นะครับสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองเป็นความหน่วงนั่นแหละนะครับแล้วผมก็ทราบความเร็วณจุด C ด้วยจุดปลายครับรู้ V ครับผม V เป็น ศูนย์รู้ U รู้ A รู้ V หาตัวแรกครับผมหา T ก่อนเลย หา T ใช้ V เท่ากับ U บวก เอ ที นะ V ความเร็วณจุดปลายคือจุด C ครับบังเอิญเป็นศูนย์ผมรู้ละศูนย์กำลังสอง U ความเร็วณจุดเริ่มต้นครับสิบเมตรต่อวินาทีทางด้านขวามือก็เป็นบวกอ่ะสิบ บวกสิบกำลังสองบวกด้วย A ความเร่ง A คือสองเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ทางซ้ายทางลบใส่เป็น ลบสองครับเวลาที่ใช้คือ ที สอง ที่เรากำลังอยากได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย V V V เฉยๆ เฮ้ยวันนี้ผมเป็นอะไรวะ V U ครับเอาใหม่เอาใหม่ นักเรียนครับนักเรียนครับดูใหม่ดูใหม่ขอโทษทีขอโทษที V เท่ากับ U บวก เอ ที V คือความเร็วปลายจุด C ครับเป็นศูนย์ครับ U ความเร็วต้นจุด B ครับสิบเมตรต่อวินาทีทางด้านขวามือเป็นบวกครับ บวกด้วยความเร่ง A A คือสองเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ทางซ้ายมือเป็นลบนะครับนะใส่เป็นลบสองคูณด้วยเวลาคือตัว t นะตรงนี้ก็เป็นศูนย์เท่ากับสิบลบคูณบวกเป็นลบ สอง ที นะครับเป็น สอง ที เท่ากับ สิบ ได้ t คือ ห้า วินาทีใช้เวลา ห้า วินาที t ตรงนี้ขอโทษทีนะเป็น ที สอง ครับ ที สอง คือ ห้า วินาที นะเหลือ เอส สอง ครับนะหา S ครับ หา S ครับรู้ U รู้ A รู้ V หา S ผมใช้ V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวก สอง A dot S ครับ V เป็นความเร็วณจุดปลายครับจุด C ครับเป็น ศูนย์ ยกกำลังสอง U ความเร็วณจุดเริ่มต้นคือ วี บี ครับเป็น สิบ ครับยกกำลังสองบวกด้วยสองคูณด้วยความเร่งเป็น เอ สอง ครับ เอ สอง คือ สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสองทางด้านซ้ายมือครับทางลบใส่เป็นลบสองครับแล้วคูณด้วยการกระจัดคือ เอส สอง โอเคนะศูนย์กำลังสองเป็นศูนย์ครับสิบกำลังสองคือหนึ่งร้อยครับลบคูณบวกเป็นลบสี่ เอส สอง ย้ายข้างดีๆนะครับนะกลายเป็น สี่ เอส สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยนะครับเพราะฉะนั้น เอส สอง ก็คือ ยี่สิบห้า เมตรครับ เอาสี่ย้ายลงมาหารหนึ่งร้อยเหลือยี่สิบห้านะครับ เอส สอง เท่ากับ ยี่สิบห้า เมตรนะเพราะฉะนั้นตอบคำถามครับ ตอบคำถาม ข้อที่หนึ่ง เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือเวลาจาก A ถึง สี่ ก็จับ ที หนึ่ง บวก ที สอง ที หนึ่ง คือ สี่ วินาทีครับช่วงแรกช่วงที่สองก็คือ ห้า ครับสี่บวกห้าเป็น เก้า วินาที นะนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองครับ ระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ระยะจาก A ถึง C ก็จาก A ถึง B คือ เอส หนึ่ง บวกด้วยจาก B ถึง C คือ เอส สอง เอส หนึ่ง ยี่สิบ เอส สอง คือ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นการกระจัดจาก A ถึง C คือ สี่สิบห้า เมตรครับ มีสองคำตอบนะครับนะก็คือข้อแรกตอบเก้าวินาทีข้อที่สองขยับได้ทั้งหมดเลยสี่สิบห้าเมตรครับ เคลียร์นะ โอเคนะ เอาละดูต่ออีกสักหน่อยครับข้อที่สามสิบเจ็ดครับผม ผมลบนะลบแล้วนะ สามสิบเจ็ดครับเขาบอกว่า วัตถุชิ้นหนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งจนมีความเร็วเท่ากับ สิบสอง เมตรต่อวินาทีภายในเวลา ห้า วินาที หลังจากนั้นครับก็เคลื่อนที่ต่อไปด้วยอัตราเร็วคงที่นาน แปด วินาทีวิ่งต่อไปด้วยอัตราเร็วคงที่นะครับนาน แปด วินาทีและลดอัตราเร็วลงจนหยุดนิ่งภายในเวลาสองวินาทีครับ นะคำถามข้อ A ความเร่งในช่วง ห้า วินาทีแรกเป็นเท่าไหร่ข้อ B ความเร่งในช่วง สอง วินาทีสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ข้อ C ถ้ากำหนดให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่ ในระยะเดิมและเวลาเท่าเดิมวัตถุจะมีความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับโอเคอันนี้ไม่ยากครับเริ่มต้นมองก็คือเขาบอกว่าเริ่มสตาร์ทเนี่ยวัตถุที่เราเริ่มวิเคราะห์สตาร์ทจากตำแหน่งนี้แล้วกันผมเรียกว่าตำแหน่ง A ณ ตำแหน่งนี้เองเนี่ยเริ่มแล้ววัตถุมีความเร็วเป็นศูนย์อยู่คือยังหยุดนิ่งอยู่นะครับนะแต่วิ่งไปเนี่ยนะครับด้วยความเร่งค่าค่าหนึ่งแหละผมไม่รู้เท่าไหร่นะครับให้ความเร่งเป็น เอ หนึ่ง แล้วกันนะครับเจ้า เอ หนึ่ง ตัวนี้เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าอีกห้าวินาทีต่อมาวัตถุก็อยู่ณตำแหน่ง B ครับนะก็มีความเร็วขณะวิ่งผ่านตำแหน่ง B เนี่ยนะครับนะเป็นสิบสองเมตรต่อวินาทีช่วงนี้เนี่ยนะครับใช้เวลาในการเดินทางไปเนี่ยเท่ากับ ที หนึ่ง ที หนึ่ง ตัวนี้คือห้าวินาที หลังจากจุด B เป็นต้นไปครับวัตถุยังคงเดินทางต่อครับแต่งานนี้ หลังจาก B คือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่คงที่ก็คือวิ่งไปครับเรื่อยๆอีกแปดวินาทีก็มาถึงจุด C ครับผมนะอีกแปดวินาทีต่อมาก็มาถึงจุด C ณ ตำแหน่ง C เนี่ยบอกเลยครับวัตถุเองก็ยังคงมีความเร็วไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนเพราะโจทย์กำหนดมาแล้วว่าความเร็วคงที่ในช่วงนี้สิบสองเมตรต่อวินาทีเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยในช่วงจาก B ถึง C เนี่ยนะครับมีความเร่งครับ เอ สอง ครับเป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์นะมาเพราะความเร็วคงที่นะครับนะแล้วใช้เวลาในช่วงที่สองคือ ที สอง เนี่ยคือแปดวินาทีครับ หลังจากจุด C แล้ววัตถุวิ่งด้วยอัตราหน่วงหรือความหน่วงครับจนกระทั่งหยุดนิ่งในสองวินาทีนับจาก C ครับเพราะฉะนั้นความเร่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือตัว A ครับนะนะซึ่งเป็นความเร่งที่ตรงข้ามกับความเร็วหรือเรียกว่าความหน่วงนั่นเองครับ A ตัวนี้มีค่าเท่ากับ A สองเมตรต่อวินาทีกำลังสองวัตถุก็วิ่งช้าลงช้าลงช้าลงจนกระทั่งไปหยุดนิ่งณตำแหน่ง D dog หยุดนิ่งเลยครับณตำแหน่ง D dog โดยช่วงที่สองช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับนะจาก C ถึง D dog เนี่ยใช้เวลาในการเดินทางคือ T สอง ครับ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางคือ T สอง ครับผม ก็นี่ไง T สอง ใช่ไหมครับตรงนี้ A ก็ต้องเป็น A สาม ไง T ก็ต้องเป็น T สาม ไงทันไหม โอเคไหมเขียนผิดนิดหน่อยครับนะ นะโอเคนะเรากำลังต้องการครับว่าเออ ที สาม เนี่ยเท่าไหร่นะครับนะและ เอ สาม เนี่ยเท่าไหร่ด้วยนะครับนะโอเค คำถามของโจทย์ถามว่าหนึ่งขอโทษ ที สาม โจทย์บอกมาเท่าไหร่ครับ สองวินาทีนะสองวินาทีโจทย์บอกมาว่าอะไรครับข้อหนึ่งความเร่งในช่วงห้าวินาทีแรกคือ เอ หนึ่ง คำถามข้อที่หนึ่งคือถามหา เอ หนึ่ง คำถามข้อที่สองคืออะไรครับ นะความเร่งในช่วงสองวินาทีสุดท้ายสองวินาทีสุดท้ายคือ เอ สาม อยากทราบว่า เอ สาม เป็น เท่าไหร่ด้วยโอเคไหมและคำถามสุดท้ายคือ ความเร็วเฉลี่ยหรืออัตราเร็วเฉลี่ยก็ได้เพราะวัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไม่ย้อนกลับ ระยะทางและการกระจัดเท่ากันความเร็วและอัตราเร็วก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับนะอัตราเร็วเฉลี่ยเลยจาก A ถึงทั้งหมดเลย A ถึง C A ถึง D dog เลยเนอะ A ถึง D dog เท่าไหร่ครับตามนิยามไงอัตราเร็วคือระยะทางที่เดินทางได้ต่อหนึ่งหน่วยเวลา อัตราเร็วเฉลี่ยจาก A ถึง D dog ก็ต้องใช้ระยะทางจาก A ถึง D dog หารด้วยเวลาจาก A ถึง D dog โอเคไหมระยะทางจาก A ถึง D dog เท่าไหร่นี่ครับ ถ้าเกิดบังเอิญเนี่ยจากจากภาพเนี่ยเราคงวิเคราะห์พรวดเดียวไม่ได้อะเพราะความเร่งไม่คงที่ใช่ไหมครับแต่มันคงที่เป็นสามส่วนผมก็วิเคราะห์เอ้ยนี่การกระจัดเป็น เอส หนึ่ง เว้ย นะเฮ้ยไอ้นี่การกระจัดเป็น เอส สอง จาก B ถึง C นะตั้งชื่อตามปกติเลยนะครับแล้วจาก C ถึง D dog นี่ก็ได้การกระจัดออกมาเป็น เอส สาม เป็น เอส สาม นะได้ เอส หนึ่ง เอส สอง และ เอส สาม ถามหาความเร็วเฉลี่ยจาก A ถึง D dog ง่ายๆก็เอาการกระจัดทั้งหมดเลยอะบวกกัน เอส หนึ่ง บวก เอส สอง บวก เอส สาม แล้วหาในช่วงเวลาทั้งหมดครับจาก A ถึง D dog สิบห้า วินาที ก็คือ ที หนึ่ง บวก ที สอง บวก ที สาม อ่ะ ที หนึ่ง ห้า ที สอง แปด ที สาม สอง บวกกันเป็น สิบห้า วินาที โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับคุณต้องหาหมดเลยอะที่ตัวแปรที่คุณยังไม่ทราบค่า เอ หนึ่ง ต้องหา เอ สาม ก็ต้องหา เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม ก็ต้องหา พูดง่ายๆคือหามันหมดเลยล่ะนะแล้วค่อยมาเรียงตอบว่าจะตอบข้อไหนก่อนหลังอย่างไรนะครับโอเคผมเริ่มต้นวิเคราะห์ทีละส่วนทีละส่วนหาทุกตัวครับนะหาทุกตัวเลยที่เราไม่รู้ครับช่วงแรกครับช่วงจาก A ถึง B A ถึง B ผมไม่รู้ S กับไม่รู้ A ครับผมไม่รู้ S กับไม่รู้ A นะครับผมทราบอะไรจาก A ถึง B หนึ่ง ความเร็วต้นครับ U เท่ากับ ศูนย์ สอง ความเร็วปลายครับ V ครับเป็น สิบสอง ครับผมนะ สาม เวลาที่ใช้ครับก็คือ ห้า วินาที รู้ U รู้ V รู้ T ครับรู้ U รู้ V รู้ T หาตัวแรกก่อนเลยหาความเร่ง A ครับหาความเร่ง A นะผมหลีกเลี่ยง S โอเคไหมหลีกเลี่ยงสมการที่มี S ผมก็ใช้ V เท่ากับ U บวก A T ขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบ V ความเร็วณจุด B นั่นเองครับช่วงนี้ สิบสอง เมตรต่อวินาทีทางด้านขวามือเป็นบวก U ความเร็วต้นครับหยุดนิ่งเป็นศูนย์ครับบวกด้วยความเร่ง A A คือ เอ หนึ่ง ครับกำลังอยากได้เลยโอเคไหมช่วงนี้ A คือ เอ หนึ่ง ครับเวลาที่ใช้ในช่วงนี้คือ ห้า วินาทีอุ้ยสบายๆครับอยากได้ เอ หนึ่ง เอา ห้า ย้ายลงไปหาร สิบสอง โอเคไหมจะได้ เอ หนึ่ง ออกมาเท่ากับ สองจุดสี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะเพราะฉะนั้นจากข้อมูลทำให้ผมทราบแล้วนะครับว่าความเร่ง เอ หนึ่ง เนี่ยคือ สองจุดสี่ แล้วครับ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนี่คือ เอ หนึ่ง นะครับเคลียร์นะยังไม่จบครับจาก A ถึง B เนี่ยผมต้องหา เอส หนึ่ง ด้วยนะผมก็ทำการหา S ครับหา S ครับรู้ U รู้ V รู้ T หา S จริงๆเรารู้ A เอา A ไปใช้ก็ได้นะแต่ผมเห็นตัวเลขแล้วมันน่าเกลียดมันไม่ลงตัวมันเป็นทศนิยมเพราะนั้นไม่เอามาใช้แล้วกันเอา U A แล้วเอา U V และ T มาใช้ใช้หา S ก็เป็น S เท่ากับ U บวก v ส่วนสอง คูณด้วยเวลาตัว t s เท่ากับ u บวก v ส่วนสอง t โอเคไหม s คือเวกเตอร์การกระจัดครับคือ s หนึ่ง u ความเร็วต้นครับเป็นศูนย์ครับ v ความเร็วปลายครับ สิบสองเมตรต่อวินาทีทางด้านขวามือครับเป็นบวกอยู่นะครับนะ ทั้งหมดส่วนด้วยสองแล้วคูณด้วยเวลาตัว t t ตัวนี้คือห้าวินาทีครับ นะ ศูนย์บวกสิบสองเป็นสิบสอง สิบสองตัดสองเหลือหก หกคูณห้าเป็นสามสิบนะครับได้ s หนึ่ง เท่ากับสามสิบเมตรครับ นะได้ s หนึ่ง แล้วนะครับคือสามสิบเมตร ต่อเลยนะช่วงต่อมาครับจาก C เอ่อจาก B ถึง C จาก B ถึง C ช่วงนี้สบายหน่อยครับเพราะความเร่งเป็นศูนย์พอความเร่งเป็นศูนย์เนี่ยมีอยู่สมการเดียวเลยครับที่เราจะต้องใช้ก็คือระยะทางเท่ากับอัตราเร็วคูณด้วยเวลาโอเคไหมระยะทางเท่ากับอัตราเร็วคูณด้วยเวลาระยะทางช่วงจาก B ถึง C คือ เอส สอง ครับ อัตราเร็วจาก B ถึง C คือสิบสองเมตรต่อวินาทีเวลาจาก B ถึง C คือ แปดวินาทีนะครับออกมาได้ เอส สอง เอาสิบสองคูณแปดเป็นเก้าสิบหกเมตรครับเพราะฉะนั้น เอส สอง ตอบเก้าสิบหกเมตรครับ เอส สอง ตอบเก้าสิบหกเมตรนะ ทันไหมโอเคนะต่อครับนะเหลือช่วงสุดท้ายแล้วจาก C ถึง B boy นะไอ้จาก C ถึง D dog นะครับ จาก C ถึง D dog ครับนักเรียนรู้อะไรบ้างจาก C ถึง D dog หนึ่ง นักเรียนรู้ความเร็วต้น U ครับ สิบสองเมตรต่อวินาทีสองนักเรียนรู้ความเร็วณจุด D dog คือความเร็วปลายเป็นศูนย์รู้ V รู้ U รู้ V นะแล้วรู้ T ครับ รู้ U รู้ V รู้ T ผมหา เอ สาม ก่อนหา A ก่อนผมไม่รู้ S กับไม่รู้ A ใช่ไหมถ้าเกิดผมหา A ก่อนผมต้องใช้สมการที่ไม่มี S ก็คือสมการที่หนึ่งเลยครับ V เท่ากับ U บวก เอ ที V เท่ากับ U บวก เอ ที V คือความเร็วณจุดปลายของการวิเคราะห์ครับเป็นศูนย์ครับ U คือความเร็วณจุดเริ่มต้นครับ สิบสอง เมตรต่อวินาที บวกด้วยความเร่ง A คือ เอ สาม อ่ะที่เรากำลังอยากได้นะครับนะ แล้วคูณด้วยเวลาที่ใช้ในช่วงนี้คือ สอง วินาที นะ ออกมาเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ ย้ายดีนะ ออกมาด้วยความเร่ง เอ สาม เนี่ยคือลบหกเมตรต่อวินาทีกำลังสอง เครื่องหมายเป็นลบแสดงว่าไปทางด้านซ้ายมือไง โอเคไหม ขนาดของความเร่งใส่ไปเลยครับ คือ หก เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ทันนะ หก เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เพราะฉะนั้นได้ เอ สาม แล้วก็เหลือตัว เอส สาม ครับ รู้ U รู้ V รู้ T หา S ครับ ในช่วงจาก C ถึง D dog ก็ใช้ S เท่ากับ U บวก V ทั้งหมดส่วนสองครับ แล้วก็คูณด้วยเวลาคือตัว T S ของเราคือ S สาม ครับ U ความเร็วตอนเริ่มต้นที่จุด C ครับ สิบสอง ทางขวามือเป็นบวก สิบสอง บวกด้วย V ความเร็วปลายจุด D dog เป็น ศูนย์ ครับ ทั้งหมดส่วนสอง คูณด้วยเวลาที่ใช้ก็คือ สอง วินาทีครับ เวลา ที สาม นะ ตัดโชะโชะสองตัดสองไป เพราะฉะนั้นจะได้